สามารถทำอะไรได้มากกว่าที่นักเรียนคินะคะนักเรียนอยากรู้ไหมคะว่ากระดาษนี้ทําอะไรได้บ้างอยากรู้ไหมคะ,ะถ้าอยากรู้นะคะเดี๋ยวคุณรูณจะพาไปศึกษากระดาษแผ่นนี้กันว่ามันทําได้มากกว่าที่เราคิดเป็นขยะเข้าใจไหมคะเข้าใจ คือเรื่องอะไรคะปัญหาประเภทกวนน้ำปัญหาประเภทกวนน้ำในกระดาษน,นี่คือหัวข้อสําคัญของเรื่องที่เราจะเขียนมาในวันนี้นะคะเราก็จะเขียนไว้ตรงกลางกระดาษนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาข้อความสําคัญหรือว่าหัวข้อรองที่เรารวบรวมได้นะคะเอามาเขียนล้อ,รอ,รอ,รอมรอบหัวข้อหลัก จากนั้นเราก็จะเอาหัวข้อ,อย่อยอีกที่เราวดิ่มมานะคะเป็นความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์อ่านำดับถัดมาจากหัวข้อรองนะคะเอามาเขียนไว้้อมนอกไว้ตรงหัวข้อรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ mm. เวลาเวลาที่เราใช้สีระบายนะคะ mm. เราจะใช้สีเดียวกันกับหัวข้อหลักนะคะสมมติถ้าเป็นสี คือหลักการในการเขียนแผนผังความคิดแบบง่ายๆนะคะพวกเราสามารถทําได้ น,นักเรียน 1. นักเรียนมีความงม่ายขาดจิตสำนึกเช่นนักเรียนออกไปซื้อขนมซื้อน้ำเข้ามารับประทานในโรงเรียนและไม่ยอมนำไปทิ้งขยะทิ้งลงพื้น 2. นักเรียนเป็นคนสร้างขยะขึ้นได้นำขยะเข้ามาในโรงเรียนเช่นะะนักเรียนออกไปซื้อน้ำซื้อลูกอมซื้อลูกชิ้นและไม่ยอมนำไปทิ้งขยะซูไปตามหน้าไม้ซูไปตามพุ่มไม้3าม นักเรียนสามบุคคลภายนอกเข้ามาเล่นในโรงเรียนและนําขยะเข้ามาด้วยเช่นบุคคลภายนอกเข้ามาเล่นตะ๊ก้อเข้ามาเล่นฟุาานตบอลและนําขนมน้ําเข้ามาด้วยพอกินเสร็จเขาไม่ยอมนาเอาไปออกไปด้วยและทิ้งไว้จึงทาให้เกิดขยะในโรงเรียน 2. พฤติกรรมการทิ้งขยะของนักเรียนนักเรียนออกไปซื้อน้ําออกไปซื้อขนมซื้อลูกอม หนักเรียนไม่ยอมนำไปทิ้ทงทางขยะช่วยตามพุ่มไม้สองกระดาษนักเรียนบางคนชอบฉีกสมุดพามาพับจรวดทำของเล่นต่างๆจา,ากชั้นบนปาลงไปชั้นล่างพอตอนเช้าคุณครูคให้เก็บขยะพอขึ้นห้องนักเรียนคนนั้นก็ทำอีกทำให้เกิดขยะสามก,การการนำกลับมาใช้ใหม่หนึ่งปวดพาสดิ์ตีวดนะ้ำ ก็กระดาษนำไปขายที่โรงรับซื้อแบบพลาสติกและกระดาษ 2. องขวดน้ามาประดิษฐ์เป็นของเล่นเช่นรถของเล่น 3. กระดาษที่ใช้แล้วนํามาเป็นถุงใส่ของได้เช่นใส่ทัดกล้วยทอดมัน 4. ี่แนวทางการป้องกันขยะหนึ่งสร้างสีสำนึกในตัวเองไม่มักง่ายทิ้งขยะลงพื้นสไม่นากระดาษมาฉีกเล่นหรือพับเป็นจรวด3 เพื่อนทีขยะไม่ถูกที่เข้าไปสักเตือนเช่นทีขยะให้ลงถังต่อไปไปฟังสิ<ม>งประดิษฐ์ของข้อบังเลยค่ะพยุนเด็กดีใช้เหตุเกิดจากนักเรียนมีฤริการทีขยะไม่เป็นที่เป็นทางเพราะน,านักเรียนขาดจิตสำนึกสุราจึงที่ประดิษฐ์พยุนเด็กที่โดนมีรากาทาง,งานแบบนีน้ข้ามีนักเรียนทีขยะไม่ถูกที่เช่นที่ตามพื้นสุขกข้ตามต้นตไม้ เดตกคนี้จะวิ่งไปที่เด็กคนนั้นและทําการตัดเกรอนและตัดคะแนนประฤตินพอดเด็กคนนั้นและเด็กคนนั้นจะไม่กล้าทำผิดเพราะเป็นสิ่งที่ผิดพอจบก,การนำเสนอก็ยงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มไบรบุญธพิธประดิสร้างสารจะมานำเสนอเรื่องขยะประเภทกองนมถุงขนมค่ะ 1. สาเหตุที่ทําให้เกิดขยะในโรงเรียน 1. น,นักเรียนขาดจิตสำนึกไปทิ้งขยะลงถังเพราะทางขยะอยู่ไกลแลนักเรียนชอบโย,ขยนขยะลงถังลงบ้างไม่ลงบ้าง 2. นักเรียนซื้อของใช้ของนักเรียนเช่นุงผ้าและแก้วน้ําจะสามารถลดปริมาณขยะได้จํานวนมาก 3. บุคคลภายนอกหรือคนที่เข้ามาเล่นกีฬาและไม่ยอมนําขยะกลับไปด้วยสามารถทําให้เกิดขยะได้จํานวนมาก 2. พฤติกรรมการยิ้ขยะของนักเรียนหรือนักเรียน,นกยนินมขนเมื่อนำเสร็จขยะไปซุกไว้ตามใต้โต๊ะ2อนักเรียนดื่มนมไม่หมดแล้วนําไปยิ้งทัาขยะทําให้นมเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม,ามการนํากลับมาใช้ใหม่1นํามาประดิษฐ์เป็นของใช้ได้เช่นดอกไม้จานรองแก้วตางข้าและสิ่งต่างๆ 4. แนวทางการป้องกันขยะ 1. นนักเรียนมีจิตสำนึก ้งขยะลงพื้น 2. นักเรียนมีวินัยในตัวเองใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก 3. ให้ความร่วมมือในการลดปริมาณขยะ 4. ซื้อของหรือขนมควรบอกคนขายว่าไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกให้ 5. ข้อที่5สังคมชักชวนให้ทิ้งขยะให้ถูกที่ 2. รณรงค์ให้มีการแยกขยะไปดูเครื่องตักรของเราได้เลย แม่มีสมัครัก่อนโนมูกอภิชินในเกรงแลช่องสุดท้ายจะทำการแปลแปลรูปขยะเช่นสายติตตะก้าหัวครับสวัสดีค่ะวันนี้ผมแกลมมูลพี่พิชิตขยะจะมาดบเนินงานเรื่องขยประเทศ ีจะทำการแยกแก้วแยกแก้วมาลงในช่องนี้ปอกแก้วลงในถังนี้ฟ้าก็จะลงในช่องนี้สวนแ้่แข็ก็จะลงในถังนี้ค่ะในส่วนของถังเหล็กแําแข็งจะมีสายยางที่น้ำแข็งละลายแล้วไหลไปรดน,น้ำต้นไม้ส่วนแก้วและฟ้าจะถูกบีบอัดทำให้มีขนาดนี้ได้นนำไปรีไซเคิลสวนของแก้วก็จะนำไปสร้างช่างกิโลไร้ค่ะกลุ่มไร้มลาพิษที่ใช้ขยะก็จบการนำเสนอแค่ๆๆนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ใช้ในการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆนะคะก็คือการใช้แชน,นวพิดเชิงคำนวณอายุใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันยาัวอย่างปัญหาขยะนักเรียนมองว่าการเรียกปัญหาก็คือการหาสาเหตุของการจิดขยะในโรงเรียนบางทุกครั้งเกิดจากทัวเราเป็นคนทิ้งขยะอ่าแจากคนภายนอกการขยะเข้ามาทิ้งในโรงเรียนอันที่สองก็นนคือการจุดจำรูปแบบก็คือรูปแบบการทิ้งขยะของนักเรียนซื้อขนมมากิน ทิ้งลงพื้นไม่ทิ้งลงถังเป็นรูปแบบเดิมที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะคะอันที่3ความคิดเชิงนามธรรมก็คือเมื่อขยะเกิดขึ้นมาอะไรแล้วเราจะจัดการมันยังไงบางคนว่าเอาไปรีไซเคิลไปทำเป็นของเล่นเป็นน้ำสวดน้ำเป็นตะกร้านะคะแล้วก็สุดท้ายขั้นตอนวิธีวิธีจัดการกับขยะว่าเราจะป้องกันยังไงว่าไม่ให้เกิดขยะขึ้นซ้ำๆในโรงเรียนนะคะตามปกว่าเริ่มต้นี้ตัวเราก็คือรับผิดชอบ คงมีจิตสำลักไม่ยิงขยะบนพื้นรักษาความสะอาดพอรถไม่มีตัวเราได้พวกก็ขยายผลสู่สังคมค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของคำศัพท์บนขนมนะคะซึ่งคำศัพท์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะภาษาไทยแต่เราทราบไหมว่าภาษาเขียนเรียกว่าอะไรไม่ทราบอ่ะมาดูบนฉลามนะคะอันแรกช่องแรกคืออะไรคะอ่านภาษาไทยพร้อมกัน พลังงานพลังงานนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า energy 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 ต่อไปค่ะช่องที่สองน้ำตาลน้ำตาลม่อย่างไรคะ sugar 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 ช่องที่สามไขมันว่าอย่างไรคะเห็นมมไ่ fat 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 ไขมันช่องที่สี่ค่ะโซเดียมโซเดียมว่าอย่างไรคะโซเดียมโซเดียม ที่น oh. ี้ตัวเลขตัวเลขที่ตากดเรานับเลขเป็นใช่ไหมคะอ่ทีนี้ลองดูซิว่าช่องแรกเนี่ยมันมีพลังงานอยู่ทั้งหมด70กิโลแคลอร,รี่ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ70 70 70นชกิโลแคลอรี่กิโลแคลอรี่ต่อไปค่ะฟร,รัมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะฟรัม ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งกรัมให้เราตัวเวด้วยใช่ไหมคะ1ันกรัมสองกรัมสกรมอันนี้มีกี่กรัมมีศูนย์นะคะศูนย์ต่อไปไขมันมีเท่าไหร่คะอ่นนานภาษาอังกฤษมาดูหน่อยสี four ่กรัมสี่กรมต่อไปค่ะโซเดียมเท่าไหร่คะ60 m ิมิลลิกรม ทีนี้คุณหวังว่าพวกเรานะคะจะสามารถออกเสียงแล้วก็อ่านคำอัลเชิที่บางอัน ที่จะนำไปสู่การทำหรือประดิษฐ์เป็นของเล่นนะคะ <Wow. S 1> นักเรียนคงสงสัยว่ากระดาษแผ่นนี้สามารถทำเป็นของเล่นอะไรได้บ้าง <Wow. S 1> ในชีวิตประจำวันนักเรียนหลายคนเคยทำนั่นคือการประดิษฐ์ <Yeah. S 1> จรวดโดยใช้กระดาษนะคะ <Yeah. S 1> วันนี้นะคะ <Yeah. S 1> ครูจะมาแนะนำก่อนว่า <Yeah. S 1> หลักการที่จรวด <Yeah. S 1> หรือเครื่องบินพักด้วยกระดาษเนี้ย <Yeah. S 1> มันลอยตัวในอากาศได้อย่างไรนะคะ yeah. วิธีแรกหรือขั้นตอนแรกนะคะนักเรียนมาสังเกตรกระดาษก่อนขั้นการสังเกตว่ากระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ยมันจะลอยอยู่ในอากาศได้อย่างไรมีหลักการทํางานอย่างไรครูมีกระดาษ A4 หนึ่งแผ่นแล้วครูปล่อยกระดาษ A4 เนี้ยลงสู่พื้นดินนักเรียนจะสังเกตว่ากระดาษเนี้ยจะค่อยๆลอยตัวต่ําลงนะคะแล้วก็เคลื่อนที่ ไม่มีจุดหมายปลายทางหลักการทํางานทําไมมันถึงลงลอยลงต่ำเรื่อยๆมันเกิดจากแรงค่ะมันมีแรงเข้ามาเกี่ยวข้อง 1. คือน้ําหนักน้ําหนักของกระดาษและก็แรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงของโลกกระดาษมีน้ําหนักผู้ปล่อยลอยต่ําลงนั่นก็คือมีแรงก็คือแรงดึง 2. แรงต้านที่กระดาษตัวนี้ลงมันจะมีแรงต้านที่ทําให้กระดาษลอย ลอยขึ้นได้นะคะแรงที่เกี่ยวข้องก็คือแรงดึงหรือน้ําหนักสองก็คือแรงต้านแรงต้านกาันื่อนที่นะคะนี่คือการทํางานของกระดาษเมื่อครูปล่อยลงใช่ไหมคะเมื่อกี้ปล่อยมันจะค่อยๆลงแต่ถ้าแต่ถ้าทีนี้ครูไม่ปล่อยแต่ครูกลับเอากระดาษนี้พักไปข้างหน้าปรากฏว่ากระดาษแผ่นนี้พุ่งไปข้างหน้า แต่ไปไม่ได้ไกลและไม่มีทิศทางด้วยนั่นก็เกิดจากแรงสองแรงเมื่อกี้ที่คุณพูดก็คือแรงดึงกับแรงค้างนะคะทีเนี้ยทีเนี้ยนะคะครูนํากระดาษมาเพื่อที่จะให้นักเรียนประดิษฐ์เป็นของเล่นที่สามารถแหวกว่ายในอากาศได้นานกว่าที่คิดเราจะทําอะไรนั่นคือการพับจรลวดหรือเครื่อบินพับด้วยกระ ร้ายนั่นเอง <coughs> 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 เรียนที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้นะคะการพับกระดาษเป็นจรวดหรือเครื่องบินพับด้วยกระดาษเนี่ยนะคะนี่สิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนื่งเรื่องแรงนะคะก็คือแรงดึงนะคะก็คือน้ำหนัก2ก็คือแรงต้านอากาศที่สามารถทำให้เครื่องบินลอยได้2 เกี่ยวกับรูปทรงรูปทรงของเครื่องบินที่จะสามารถนะคะล่องลอยอยู่ในอากาศได้นานือได้ไกล 3. การที่เครื่องบินหรือจรวดเนี่ยจะลอยในอากาศได้หรือไปไกลได้เกิดจากอะไรน้ำหนักของเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินนักเรียนต้องมีจุดจุดศูนย์ถ่วง จุดศูนย์ถ่วงถ้าเครื่องบินน้ำหนักอยู่หัวมากน้ำหนักหัวมากเครื่องบินจะพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมคะแต่ถ้าน้ำหนักอยู่ท้านหลังมากเครื่องบินจะเป็นไงไอยหลังฉะนั้นการที่จะทำจรวดหรือเครื่องบินพับด้วยกระดาษสักกลมหนึ่งเนี่ยนักเรียนต้องมีจุดรวมน้ําหนักให้ได้หาจุดรวมน้าหนักของเครื่องบินให้ได้ว่าจะอยู่ตรงไหนถ้าหนักหัวก็ปากลงถ้าหนักด้านหลังก็จะปากไอยหลังฉะนั้น จุดศูนย์รวมของน้ำหนักจะอยู่ตรงไหนนะคะเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายก็คือค่าทางในการเลี้ยวค่าทางในการเลี้ยงนะคะถ้านักเรียนบางคนปักไปแค่นี้มันก็ไปได้ใกล้แต่ถ้าเมื่อ,อไหร่ที่นักเรียนมีค่าทางหรือวงสวิงที่ถูกต้องเครื่องบินลำนั้นจะล่องลอยไปได้ไกลและได้นานที่สุดนะคะอันนี้ขอฝากไว้ให้นักเรียนไปฝึกฝน ตัวเองในการเคลื่อนลองดูเอาการเคลื่อนเข้ามาร่วมกับการยืนเฉยๆเนี่ยกับการเคลื่อนในผ้าถางที่ออกคงเสียอันไหนจะไปได้ไกลกว่ากันนะคะอันนี้ฝากไว้ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะคุณนี่คืออะไรยิงกระโดดกดน้ำกันนะครับซึ่งเราจะใส่อะไรเข้าไปครับเติมน้ำเข้าไปแล้วก็แล้วก็ทำอะไรแล้วก็ อัดอะไรเข้าไปอีกลมเข้าไปอีกนะครับซึ่งน้ําและลมเนี่ยพอเราอัดลมเข้าไปเยอะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับจะเกิดแรงดันแรงดันของน้ําและผสมกับลมนะครับพอเราอัดแรงเข้าไปเยอะแล้วทาไงครับเราเราปล่อยสลัดอ่ามันพุ่งไปแล้วมันก็ติดตกลงมาเฉ็นั้นเกิดแรงอะไรบ้างครับหนึ่งแรงแรงดันของน้ำและอากาศสองแรง ดึงดูดของโลกอ่าเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่ในแนววิถีค้งหรือการเคลื่อนที่แบบโปรเจกต์ไ้นะครับอ่าแล้วมีอะไรอีกครับที่เกี่ยวข้องทำยังไงทำไงจะวดดผน้ำเราถึงจะพุ่งไปในแนววิถีตรงได้เรามีอะไรมาประกอบมีปีกปีกจะเป็นตัวควบคุมทิศทางในการการเคลื่อนที่นะครับทำให้ ส่วนคณะของเรานั้นเคลื่อนที่ไปในแนวทิศทางที่เราต้องการ